สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ ส พาโชคก็อยู่ที่ดอนปู่ตาแล้วครับ ตอนบ่ายครับ ของวันที่ยี่สิบครับ มื้อนี้ เรือนหลังใหม่คือหอ ปู่ตาหลังใหม่มาครับ เอามาจากเมืองอุดรเฮาพุ่นล่ะครับ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับ ตามแอดมาครับ เดี๋ยวแอดสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเอารถคันใด บรรทุก เรือน หลังใหม่ของปู่เฮามาครับ นี่นะครับเรือนหลังใหม่ครับ บ้านหลังใหม่ของปู่ตาครับ นี่แหละครับทะเบียนรถที่ เอาเรือนของปู่มาครับ
มานี่เจ้าสิเสียเงินสามร้อยแต่เบิ่งวงไฟเพิ่นสิตรวจ
นี่แหละครับท่านผู้ชมบ้านหลังใหม่ของปู่ครับ เรือนไทยหลังใหม่ของปู่ครับที่ดอนปู่ทองมาครับเพิ่น ผู้มีศรัทธาผู้เพิ่นโชคหมานนำปู่เพิ่นเอาเรือนไทยมาให้ปู่แล้วครับมื้อนี้ครับท่านผู้ชมครับ กำลังสิลงรถครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมคือหมายเลขทะเบียนรถที่ นำบ้านปู่เข้ามาครับ คือบรรทุกบ้านปู่เข้ามาพี่น้องกับเบิ่งเอาไว้ครับบางที่ ปู่เฮาอาจจะให้โชคให้ลาภนำรถคันนี้ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม พี่น้องผู้เพิ่นโชคดีเพิ่นก็มาคือเก่าล่ะครับมา ทำบุญกับปู่เฮาครับ
เตรียมพร้อมเลย
ปู่กำลังมาอีกแล้วครับ ปู่มาอีกแล้วครับ ลูกหลานเพิ่นมาปู่เพิ่นมาแล้วครับ
นะ
หมอลำมาฉลอง
ไอ้หอมจันทร์ครับ
เนาะโอ้จะหอมจันทร์
เอาหอมจันทร์ไม่เพิ่นพร้อมครับเพิ่นได้
น้ำแดงมา
มาเนี่ย
บอกข้าวไปอีกเด้อ
ยินมาไอ้เฮียนงามบ่ปูสิได้เอาหอมจันทร์อยู่ฟังน้ำปูเนี่ยหอมจันทร์
แซ่บว่า
บัวเนี่ย มันเยี่ยมให้มันชุ่มกัน
ไปไปเข้าไปลูกเข้าไปเข้าไปโอ้ย
เงินมาให้ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมผู้เพิ่นเอา
เดี๋ยวบัว
เรือนไทยมาให้ปู่เพิ่นครับ
เอาของง่ายมากแต่เน็บว่างเงินออกมาว่างเงินละเอามาเป็นบ่ว่างโคโลอยู่
เห็นลูกเฮียนมาให้ดีใจว่าโอ้จะแม่นงามเฮียนลูกเอามาล่ำหอนจันทร์กับที่ละวัดทุกคน
พอพอ
เป็นทุกอย่างแล้ว
ลูกหลานมักน้ำเนาะ
เเห็นแล้วก็คือเราต้องมีสัจจะกับปู
เฮียนงาม
คนนั้น
มาแดงผ้าแดง
แดงมันใส่อีกแดงเนาะ
แดงแดง
พอดีตะมันนี้มาท่าซอยกัน แม่นครับซอยแห้งกันเลยข้ามกันเลยสีแดง
ดีใจตัวบ้านมาหอดมาถึง
ดีใจ พ่อเราดีใจ
บ้านมาหอดมาถึงแล้วบ้านปูหลังไม่
ท่าซอยกันมื้อนี้นะ
เออ
ครับพอดีเขามีกามีกาพ่นให้อยู่
มือเงินกี่แจ้งหมากไม้หมากไร
เป็นเฮียน
ถึงบ้านหลังไม้
เฮียนกับเฮียนงาม ขึ้นขึ้นนั่งทั้งหันเลย
มันจะได้หันมาจากด้านตะวัน
เออสิได้ไว้ว่าพี่ละเพิ่นเอาลงซะก่อน
เอาจะกอก
โอ้ เอาอีพ่อเรา ดีใจแห้ง
โอ้มื้อนี้คือสูบหลายแท้น้อยพอนี่
พ่อดีใจ
เดี๋ยวว่าได้ปวดหลังแล้ว
อืม ไม่ได้หมอบบาดนี้
หลังไงสิตัว
โอ้ย
ใจพ่อดอกบัตร
โอ้ได้เฮียนงามเนาะบาดนี้ปู่
เฮียนไม่ใส่หยาเต็มแต่สิได้เต็มเต็มคือเก่าละ โอ้
เพิ่นอยากได้บ้านเลขที่แปดแปดสามมันนั่นแบบเนี้ย ขอบ้านเลขที่แปดแปดสามมา
มา
แนวไหนแซ่บแนวไหนแซ่บ
เพิ่นว่าแล้วบ่
เลยมาหาให้ได้เหมือนเนาะเพื่อมันมีใจบุญใจกุศลพอเอ้ย
ท่านผู้ชมครับ ปู่เพิ่นบอกว่าอยากได้บ้านเลขที่แปดแปดสามมาซั่นครับ
บ้านเลขที่ก็งามพอ
โอ้ยลูกหลังโง่พ่อ
เอ้ยปือคัก
เออลูกเปลือก
ดวงไปที่นั่นล่ะที่ว่าลูกหลานก็
งวดนี้ละเสียวพ่อเอ้ยงวดนี้ละ
ที่สามถูกถูกก่อน
สาธุ
ให้ลูกใส่หลายๆด้วยพอ
ว่างหันลูกหลานเสียเงินหลายปีพ่อก็เห็นมีตัวงวดนี้แก้ขึ้น บ่เสียใจหรอกพ่อบ่เสียใจ
สู้ว่าเอา ปือพอเอ้ย
อยู่น้ำ
งวดนี้ล่ะพ่อเอ้ยงวดนี้ล่ะ
หน้าต่างก็มีพร้อม
มันหน้าตั้งกูก็จะซองมันสูงที่
เอออยู่พ่อแม่ หน้าต่างที่พ่อซองมึงบ่เต้าจะไม่ดีซะ
เฮ็ดไว้ให้ซองลูกหลานตัว
งวดนี้ให้ตรงๆเด้อพ่อเอ้ยอย่าให้มัน อืมอย่าให้มันได้แปล
ลูกหลานปึกพ่อใหญ่ตรงๆว่าดอก
ก่อนนะ
ตัวอีพ่อเอ้ย ได้งามพ่อ
มากสมปรารถนาก็ให้ลูกหลานเป็นตรงโน้น
ตรงกันนั่นตัวหาที่
ปึกอีหลีเหรอไม่ไปซื้อสี่สิบเอ็ดแหม
เออ
บังกูไว้ซื่อๆเมื่อเรื่องว่ากูยังมาบอกกูอยู่นี่อยู่
เราบอกอยู่เด้อ
เราบอกที่ดิเขียนให้ฮอดคุณหาหนึ่ง ก็คิด
สั่นตัว
บังบังไฟมาจูดให้กูดู
บังไฟบังไฟ
โอ้ยใส่ละบังไฟเฮาใส่ละหั่น
โดนจาน
นี่แหละตัว
ไปจูดให้ปูเนี่ย อยู่ไสล่ะ
พี่พี่แล้วนี่พี่
ไปไปจูดให้ปูเนี่ย บังไฟบังไฟ
โอ้ สี่ละบาท
ก็เตรียมพร้อมกันนั่นตัว
โอ้ยได้
บังไฟก็เตรียมพร้อมให้ปูอยู่บังไฟก็เตรียมพร้อม
ข้าวได้น้ำข้าว
เอาที่ละวัดหอมจันทร์ที่
น้ำแดงพ่อพ่อ
มาฝ่ายไหมแม่
ไฟ
ไฟผูกแขนมาแม่
แขนให้พ่อมัน
ไปมา
ฝ่ายมาเร็วเร็วเร็ว
ต้องเป็นต้นใหม่แล้ว
ฝ่ายมา
นี่แหละครับ
ไปอยู่หันอยู่ขันอยู่หัน
ปู่เพิ่นก็ออกไปแล้วครับมาสักพักนี่คือ
เรามาให้ข้าวแล้วก็ไป
ปู่ ทองมาลงประทับร่างของพ่อจ่ำครับตอนนี้ก็ออกไปแล้วครับท่านผู้ชม
ให้ผู้เฒ่าผูกก้อนนู้น
ให้ลูกกูว่ากูก่อน
เออให้ผู้ลูกก็ได้
มาลูก
เออผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ด้วย
นี่แหละครับท่านผู้ชมบ้านหลังใหม่ของปู่ครับ
ว่า ได้ละบาท ได้ละย่าเจ็บด้วยไหนล่ะ
นี่ครับพี่น้องเพิ่นมาแสดงความดีใจกับบ้านหลังใหม่ของปู่ครับ
เนาะ
ครับ เมื่อเมื่อสักพักนี่ก็มีเสียง แตรรถดังขึ้นครับหมายเลขทะเบียน
นนทบุรี
นนทบุรีหกแปดหนึ่งสามครับหกแปดหนึ่งสาม เดี๋ยว แอดสิไปเบิ่งว่ารถคันนี้มัน เป็นหยังจังเสียงดังขึ้นครับขอโทษครับ
มันดังแห้งนะ
นี่แหละครับวินาทีที่เพิ่นจุด พลุขึ้นครับรถคันนี้ สัญญาณก็ดังขึ้นพอดีครับหกแปดหนึ่งสามครับ ในช่วงที่เพิ่น ต้อนรับ ปู่ครับ หกแปดหนึ่งสามคันนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมศาลา หลังใหม่ของปู่คือบ้านหลังใหม่ของปู่แหละครับพี่น้องเพิ่นก็กำลัง ประกอบ ส่วนใดที่ มันเกินมันนั่นเพิ่นก็ ตกแต่งครับ สร้างก็กำลังประกอบครับ
เรียงกันละทางเอา
กำลังสิหมุนบ้านหาทิศทางครับ
มันไปทั้งพี่แล้วไปทั้งพี่แล้ว
ครับ
เดี๋ยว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 
ไม่สั่น
ไม่มันสั่นโพดไม่มันสั่นไม่มันสั่นคนเลยบอกว่า
เดี๋ยว
มันหนักเอาเล็กเอาเล็กหาเล็กมาแล้ววะ
แม่เข้ากันบ่ได้ เอาเหล็กไหม
เอาค่อยๆให้เรา
มาหอนแล้ว
อ้วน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 
หลายคนเนาะ
อ้วนไม่น่ะ
เว้ยเว้ยก้อนไม้กำลังร้องเพลงอยู่
อ้วนไม่น่ะเอื้อนเพิ่นไม่เนี่ย
พ่อไปพ่อไปไปแล้วไปแล้ว
อยู่ซ้ายมือมา ตามสูตรอยู่เนาะ เพิ่นบอกให้หันหน้าไปเพิ่นบ่ได้บอกหันข้าง เนี่ย
นี่ครับท่านผู้ชมพี่น้องซอยกันหามบ้าน ปู่เฮาครับ กำลังสิเข้าไปตั้งที่ครับ นี่ครับบ้านเรือนไทยหลังใหม่ของปู่คือศาลหลังใหม่ของปู่นะครับศาลปู่ทองมาครับ ที่ดอนปู่ตาครับ ซึ่งผู้มีจิตศรัทธาเพิ่นเอามาให้มาให้ปู่ครับ เพิ่นก็โชคดีกับปู่เฮาประมาณแปดแสนนี่แหละครับ
เพราะว่าอีกหน่อยก็ดีอยู่
อืม
ไม่ถ้าเอาเบี้ยงไม่หน่อย
วางใดก็เอาอยากพันวางใดก็
โอ้ฝันว่าอั่น มานั่งเฮ็ดงานอยู่หนนปูนี่ล่ะ ห้วยเลขมาแล้วเด้อว่าซั่นตัวใดว่าซั่น แปดสี่สามว่า
อืมให้เห็นหน้าจักหน่อยนะสิบอกพี่น้อง อืมเนี่ยนิดหน่อยหนึง
เดี๋ยวบ่บ่บ่ทันได้แน่นอนดอก
อันนี้เราก็บ่ได้ว่าแน่นอนดอกครับท่านผู้ชมแต่ว่าเราฝัน ว่าแปดสี่สามมาสั่นฝันว่าจั่งใดก่อน เสีย
ฝันมาเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะนำปูนี่ล่ะแต่คนเฮ็ดงานนำกันนั่นล่ะเอาเลขมาแล้วเด้ว่าซั่น
อืม
ตัวใดล่ะ แปดสี่สามว่าซั่น
ฝันว่าหมู่หมู่เฮ็ดงานนำกันบอก
เออเฮ็ดงานกำงานเฮ็ดงานนำกันนี่ล่ะ
มานี่
แต่บ่ทันได้อั่นว่ามันสิแน่นอนดอก
อืมแต่ว่าฝันก็ฝันว่ามาเฮ็ดงานอยู่นี้แม่นบ่
อืม
นี่แหละครับ เสี่ยเราก็ว่า เราฝัน ว่ามาเฮ็ดงานอยู่หม่องศาลตะปูเฮาเนี่ยครับคือศาลปู่ทองมาเฮานี่บัดนี้เราก็เลยฝันว่า หมู่หันว่าว่าเลขมาแล้วเด้อว่าซั่น ตัวใดแล้วว่าซั่นแปดสี่สามว่าซั่น อันนี้แปดสี่สามกะอันนี้กะ ฝากไว้เพราะเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชม เฮาก็อย่าไป ถลำหลาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับก็ขอบคุณเสี่ยหลายๆครับ
เขาได้อยู่ต้นไม้หาเกตเด้
อ๋อเขาได้อยู่ต้นไม้แต่เหิงเนาะนี่
มื้อวานนี่คือกันละ
อ๋อมื้อวานนี่ติ
อืม
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ